ตอนนี้เองที่หญิงสาวพยายามฟังท่าทางเจ้าสินทุแกร่งกล้าวขึ้นมาไม่รู้เรี่ยวแรงมาจากไหนอาจเป็นเพราะถ้อยคำที่เหมือนเพลิงที่หญิงสาวโยนลงมาโปะไว้กลางกระบาลของมันมาลุกขึ้นยืนเอากำปั้นทั้งสองทุบลงที่อกสองครั้งแล้วประกาศความเก่งกล้า ฉันเหรอที่แรกก็เพียงนำพวกที่ลงมาจากเหนือทำตามแผนที่วางกันไว้เท่านั้นแต่ท้ายที่สุดเห็นว่าห้ามกันไม่อยู่เพราะทุกคนมันย่ามใจบ้านในหวน <laughs> บ้านนั้นแหละที่ฉันบุกเข้าไป <laughs> เขาทุบอกอย่างคนเก่งกาจอีกครั้งหนึ่งฉันเข้าไปที่นั่นฉันพาคนบุกเข้าไปมันรอรับโดยดาบกับปืนเราก็ยังบุกเข้าไปทั้งดาบทั้งปืนนั่นแหละฉันซึ่งไกลๆว่าไม่เอาไหนแสนสำรวยสวยกลากเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อฉันบุกเข้าไปแล้วฆ่ายังหันแหลกแผลข้างหลังเนี่ยเป็นผลที่ฉันได้รับจากการต่อสู้ถ้าฉันไม่ทำเชื่อแต่ว่าพวกไม่มีวันปล้นบ้านในหวนได้สำเร็จหรอกนะ คนที่แอบฟังอยู่ไกลเกินกว่าจะจับข้อความที่เจ้าสินธุพูดได้ถนัดเขาได้ยินเพียงแว่วๆเท่านั้นแต่คนที่ได้ยินถนัดคือมาลัยวันผู้ตระหนกอกสั่นขึ้นจนเกือบยับยั้งไม่ได้เมื่อทราบว่าบ้านในหวนถูกปล้น <laughs> เธอหัวเราะยังฝืนเต็มทนแต่แสงสว่างสาดมาทางเบื้องหลังใบหน้าเธอจึงมีแต่เงาดำพอที่จะไม่มีใครมองเห็นความพิรุธเพราะความวิตก ฟังเถอะฉันเคยเห็นฝีมือในคนนี้มาแล้วเมื่อเขาต่อกรกับลูกบ้านเดียวกันแหย่ไม่เข้าท่าสู้ใครเขาก็ไม่ได้มีอย่างแล้วที่จะบุกเข้าไปปล้นบ้านนั้นบ้านที่เต็มไปด้วยผู้คนอาวุธครบมือเกือบเท่าบ้านฉันแต่บางทีเขาอาจมีมากกว่าคนของฉันเสียอีกไหนละพยาน สินทุเกือบจะด่าหรือกล่าวทับถมหญิงสาวให้เจ็บใจแต่ก็สะกดได้เมื่อนึกถึงเรื่องสำคัญคือต้องได้ร่างกายผู้หญิงคนนี้มาเชยชมให้สมใจ ผมไม่อยากพูดให้กระเทือนใจคุณแต่เชื่อเถอะผมมีดีเกินกว่าชายอื่นหลายคนมือของผมแน่ใจผมหนักยิ่งกว่าเหล็กหรือหินผมล้างบ้านนั้นหมดทั้งบ้านไม่มีแม้แต่มดแดงตัวไหนรอดชีวิตเลยลูกสาวเขามาลาวันพูดเกือบไม่ได้หายใจสินทุยักไหล่ในท่าที่เก๋ไก๋ที่สุดเสียใจเหลือเกินผมเอามันไว้ไม่ได้หรอกคุณมันเป็นเมียมหาศัตรูของผมผมเสียใจและเหตุการณ์มันฉุกละหุกแต่เขาทำเสียงขึ้นจมูกเปล่าแม่นางไม่ได้รับความทรมานเลยโป้งเดียวไม่ได้ร้องเสียด้วยซ้ำไปแกแกฆ่ากระทั่งผู้หญิงเขายักไหล่ผมฆ่าได้ทุกคน มันเป็นการขู่หญิงสาวไปในตัวทุกคนและบางทีอาจทำอย่างทารุณที่สุดถ้าผมเกิดเจ็บใจขึ้นมาอีหอมจันเป็นเมียไอ้ลบและไอ้ลบถือตัวว่าเป็นหนึ่งในตองอูผมเสียใจที่มันน่าจะพิมพ์การ์ดวันเผาศพมากกว่าการ์ดแต่งงานเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้ลบคนนี้ที่บ้านทุ่งบ้านกลางทุ่งใช่ไหมที่มันเอาคนเราส่งตำรวจใช่ไหมจะมีใครซิเราลุงแล้วยังสังหารเมียมันพ่อมันด้วยฉันล่ะในย่ามนี่ยังไงเจ้าสินทุคุยจนเลยจุดสำคัญไปมันเอาตีนเขี่ยย่ามออกมาให้เห็นชัดๆเสือครุฑไม่ถือว่าเป็นกิริยาหยาบเพราะข้าวของที่อยู่ในย่ามต้องเป็นของมีค่าที่เจ้าสินธุจามกำปั้นเก็บเงินของในหวนเสียพังทลายแหลกไป ข้าวของแม้จะมีมากแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเครื่องทองรูปพรรณพวกเพชรนิลจินดาที่ไม่ค่อยมีน้ำเนื้อเท่าไหร่แต่มันเป็นจำนวนมากโขอยู่สำหรับฐานะนายหวนเจ้าเสือใหญ่ยิ้มย่องพองใสกล่าวชมขึ้นว่า หลานกูไม่เลวเลยไม่คิดว่าเข้าขั้นนี้มาลัยวันพูดเหมือนมีแผลเจ็บระงมอยู่ในอกแกฆ่าเมียเขาแกฆ่าเมียคนสำคัญเขาต้องรู้อย่างแน่นอนเมื่อเขาไปที่นั่นแล้วเมื่อเขารู้ไม่ว่าแกจะหลบลงรูไหนเขาต้องตามไปงัดเอาออกมาสับเป็นชิ้นๆเสือครุฑมองหญิงสาวอีกครั้งหนึ่งปากก็พึมพำ ไอ้คนคนนั้นอีกคนหนึ่งมันเหมือนหนามที่ยังอยู่ในเนื้อข้าทำอย่างไรก็ไม่หมดพิษจนกว่าจะเอามันออกมาเสียฉันใดก็ฉันนั้นถ้าข้าเอาชีวิตไอ้นั่นกับไอ้แก่ปู่มันไม่ได้ข้านอนตาไม่หลับมันเจ็บมันเสียวตลอดเวลาเอาละ ให้ใครๆเอาข้าวของมารวมกองไว้ดีกว่าพี่ครุฑบริวารอาวุโสรีบแนะนำเสือครุฑมองหน้าหญิงสาวมองหน้าเจ้าหลานชายแล้วขบกรามเหมือนพยายามข่มความรู้สึก เองมีความดีพอสมควรข้าจะข่มใจให้เองเพราะยังไงเสียเองก็เป็นหลานอยู่นั่นเองในกระท่อมนั่นยังไงล่ะวะพานางของเองไปซะก่อนที่ข้าจะเปลี่ยนใจแม้มันจะแก้มโยไปข้างหนึ่งแต่มันก็ยังสวยอยู่นั่นเองพับผ่านึกถึงตอนที่มันยิงคนของเราเป็นว่าเล่นข้าอยากจะคว้านไส้ของมันนักเอาไปให้พ้นหูพ้นตาไปไอ้หนู เสือครุฑขากแล้วถมน้ำลายข้ามไหล่ไปยังไม่สนใจใยดีว่ามันจะกระเด็นไปถูกเอาหน้าหรือหัวใครเข้าบัดนี้ผู้คนประมาณยี่สิบหรืออาจจะมากกว่ายี่สิบซึ่งนั่งอยู่ในอิริยาบถต่างๆกันแสงไฟสองสามกองก่อขึ้นเพื่อป้องกันสัตว์ร้ายและตัวแมลงที่กัดเจ็บและคันรวมทั้งสัตว์เลื้อยคลานตัวเล็กๆทำให้มองเห็นหน้าเกือบถนัด ไอ้เสือใหญ่มองหน้าคนหลายคนที่ไม่ใช่พวกมันชัดเจนแต่เมื่อหลายคนนั้นบอกว่าได้ติดตามมาถึงที่นี่ก่อนจะพบเสือครุฑก็พอจะฟังได้แต่บางรายก็เป็นพวกจากเหนือแตกกลุ่มมาพวกนี้มีเงินทองที่เกือบไม่เป็นชิ้นเป็นอันส่วนมากเป็นทองที่ติดตามคอข้อมือหรือแหวนที่นิ้วและเงินสดไม่มากมายเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นเงินสดก้อนใหญ่ก็ยังไม่ได้ทำพิธีค้นกันว่าซุกอยู่ในกระเป๋าใครบ้าง เสือที่เอาตัวรอดไปคนเดียวเมื่อคิดว่าสามารถไปตลอดรอดฝั่งสู่ความสุขอันยั่งยืนเมื่อมีโอกาสมันได้กระทำอย่างนั้นก็คือไม่เหลียวหลังกลับมาอีกเงินสดทองรูปพรรณจะล้นกระเป๋าของมันโดยคิดว่านอนกินทั้งชาติก็ไม่หมดเสือทั้งหลายย่อมยากจะซื่อตรงต่อกันแบบนี้เสือครุฑเข้าใจดี ฝ่ายที่ซุ่มซ่อนอยู่เงียบๆยังคิดไม่ตกว่าจะทำอย่างไรกันต่อไปเดี๋ยวนี้เขาเริ่มจำได้แล้วว่าเจ้าหนุ่มคนหนึ่งคือไอ้สินทูตัวมหาวายร้ายผู้ยินดีในความวิบัติของพี่น้องบ้านบางกระสังรบอัยราไม่ลืมแสงไฟที่จับท้องฟ้าแม้ว่าจะไม่ได้เข้าร่วมวงด้วยแต่ก็ทราบจากปากของพวกพ้องว่าการวิปโยคของบางกระสังครั้งนี้ใหญ่หลวงนักมันทั้งพ่อและลูกอยู่ในอันดับตัวการเจ้าสินทูทำอะไรมารายวันไม่ได้มันจึงเดินเข้าหาแล้วพูดเหมือนกันเองว่า ตามผมมาดีกว่าหญิงสาวรอทีอยู่พอมันเข้าระยะใกล้ก็ยันเปรี้ยงเข้าให้ด้วยเท้าขวาเสือครุฑนึกถึงฤทธิเดชหญิงสาวขึ้นมาได้ก็ร้องเสียงดังเฮ้ยระวังนะมึงกูลืมบอกไปหน่อยจะหาว่ากูไม่เตือนอีนี่ร้ายกาจยิ่งกว่างูจงอางอีกมึงจงเชื่อด้วยอีนี่ยิงลูกน้องกูกิ้งไปหลายคนถ้าเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะกูจิกเสียโชคไปแล้วมันน่าจริงๆพับผ้าน่าล้างแค้นแทนไอ้พวกนั้นจริงๆ พริบตานั้นเองมาลายวันก็เริ่มใส่ตีนหมาด้วยคิดสั้นจะหนีเอาดื้อๆทั้งไม่รู้ว่าจะไปทางไหนแต่พุ่งไปทางด้านที่ไม่มีคนคอยสกัดเอาละมาลาเสือครุฑร้องมาลายวันไปไม่รอดเมื่อบริวารคนหนึ่งของมันคว้าข้อเท้าหญิงสาวไว้เธอล้มฟาดลงกับพื้นดินมันต้องกูครุฑร้องกูจะเป็นคนจัดการให้มึงมึงอย่าเพิ่งตามมากูจะดัดสันดานให้ก่อนอีนี่พยศจัดนัก ว่าแล้วมันก็ปรี่เข้าหามาลัยวันใช้มืออันใหญ่เธอท้าคว้าหมับเข้าที่กลุ่มผมของหญิงสาวจากนั้นก็ลากให้เดินตามมาอย่างไม่ปราณีแรงของมันมหาศาลยิ่งประเดี๋ยวเดียวมันก็ลากเธอหายเข้าไปในเพิงอันไม่สู้มิดชิดนัก อย่าเสือกเข้ามานะมันร้องสั่งอย่างเด็ดขาดสินทุใจจะขาดด้วยความกลัวว่ามาลัยวันจะเสียท่าครุฑเสียก่อนมัน วิธีการของมันเป็นไปแบบรุนแรงมันกดร่างหญิงสาวลงบนแคร่แล้วใช้เข่ากดลงบนท้องน้อยหญิงสาวยังไม่ปราณีพร้อมคำราม มึงจะเลือกเอาอย่างไหนก็ได้มากูจะแก้ผ้าให้เหมือนมึงเป็นเด็กตัวเปียกๆทีเดียว วิธีของมันก็คือฉีกเริ่มตั้งแต่ฉีกเสื้อนอกบราเซียแกะเข็มขัดกระชากกางเกงที่นุ่งออกสิ่งสุดท้ายที่เหลือคือกางเกงชั้นในแล้วมันก็หลุดกระเด็นไป ร่างของหญิงสาวขาวโพลนเจ้าสินธุลืมตายเมื่อได้ยินเสียงร้องอย่างโหยหวนของมาลายวันดังขึ้นมันคิดว่าหญิงสาวกำลังเสียท่าเสือใหญ่ความเสียดายทำให้มันปั้นหมัดยัดเข้าให้ที่กระโดงคางเจ้าคนที่ขวางทางแล้วผุบเข้าไป เสือครุฑถอดเครื่องรางที่ห้อยคอออกกำลังจะถอดเสื้อแต่ทำได้ไม่ถนัดเพราะมาลายวันดิ้นรนอย่างสุดเหวี่ยงลุงลุงเห็นแก่ฉันเถอะลุงช่วยด้วยลุงลุงหญิงสาวขอร้องขอความปราณีแม้ว่าจะอยู่ในทับกระท่อมที่ไม่แน่นหนาอะไรแต่เจ้าสินทุก็ใจเต้นเหมือนตีกลองเมื่อเห็นความขาวโพลนของร่างที่ปราศจากเครื่องปกคลุมกายของหญิงสาวซุกอยู่ตรงมุมใจมันเต้นเล่าเหมือนน้ำเดือดการกระทำของไอ้เสือผู้ยิ่งใหญ่เห็นได้ชัดแล้วว่าถ้ามันเข้ามาใช้เพียงนิดเดียวหญิงสาวไม่มีทางรอดเงื้อมือมันไปได้การดิ้นรนเพื่อช่วยตัวเองจะไม่มีประโยชน์เลยแม้แต่นิดเดียว มึงมึงเสือครุฑคำรามลุงบอกฉันว่าลุงจะให้เขากับฉันแต่เอ็นดูฉันเถอะไอ้เสือนึกอย่างไรไม่ทราบมือหนึ่งกวาดเสื้อผ้าหญิงสาวติดไปอีกมือหนึ่งคว้าคอเจ้าสินธุออกไปด้วย ทิ้งมันไว้อย่างนั้นมันไม่ไปไหนหรอกนะเสือใหญ่ว่างอกมานี่ พอพ้นออกไปจากเพิงที่พัก ขอให้เห็นกับความผูกพันเราบ้างเจ้าสินธุชักจะคลายความเกรงขามเสือครุฑโดยไม่รู้สึกตัวแต่มันยังมีอีกหลายคนที่จ้องผู้หญิงคนนั้นยังไม่คิดถึงว่าใครเป็นใครเสือครุฑว่าแต่ถ้าพวกมันรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นของกูจะไม่มีใครคิดแตะต้องทันที ความต้องการที่ตรงกันการชักแม่น้ำทั้งห้าเพื่อผลที่จะได้ผู้หญิงอย่างหน้าด้านๆของเสือครุฑยังไม่ทันเป็นผลเหตุการณ์ที่เหมือนฝันก็เกิดขึ้นการตัดสินใจยังไม่คิดหน้าคิดหลังของมาลัยวันไม่ได้คิดถึงอันตรายอื่นหรือแม้กระทั่งร่างกายที่ปราศจากสิ่งปกคลุมไม่คิดถึงสิ่งต่างๆที่อยู่ในความมืดดงดิบและสถานที่ที่จะไปแต่พอเธอมุดทะลุออกไปได้ใครคนหนึ่งก็มุดสวบเข้ามา ผมเองรบเขารีบบอกช่วยด้วยช่วยฉันด้วยใจเธอจะขาดหลอนๆเมื่อรู้ว่ามีคนมาช่วยเธอและเป็นคนที่มีอะไรหลายอย่างที่ทำให้เธอต้องนึกถึงเขาอยู่เสมอๆและบัดนี้เธอก็ได้นึกถึงเขาอยู่นึกถึงว่ามีอะไรทำให้เขามาช่วยเธอได้เธอนึกทั้งที่รู้ว่าไม่มีทางที่จะเป็นไปได้แต่มันก็เป็นไปได้เสียด้วยเร็วเสียงใครคนหนึ่งเร่งมาลายวันสะดุดเถาวัลย์อันระเกะระกะขณะพุ่งไปข้างหน้าอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ร่างฟาดลงพื้นดินเสียงดังไปถึงหูวัยหลายต่างวัยสองคนที่เถียงกันอยู่หน้าเพิง เฮ้ยเว้ย เสียงเสือครุฑดังลั่นออกมาช่วยสกัดทีอีเวนนั่นมุดป่าหนีไปแล้วชิบหายคนสามสี่คนซึ่งวิ่งรวดเร็วกว่าคนอื่นวิ่งแถอ้อมไปทางด้านหลังของเพิงคนอื่นเพียงแต่ขยับตัวไม่ช่วยไล่กวดเพราะเห็นว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวแต่มันไม่ได้เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ได้นุ่งผ้าซึ่งถ้ามันเห็นคงจะมีสักขโยงหนึ่งกวดตามเป็นพรวนแน่ มาลัยวันเริ่มรู้ตัวว่าไม่มีเสื้อผ้าแต่งชุดแรกเกิดอย่างเต็มที่เพราะไอ้วายร้ายเปื้องของเธอออกไม่มีเหลือเลยแต่ชีวิตก็ต้องเอาให้รอดเสียก่อนปัญหาอื่นว่ากันทีหลังแม้จะมีความอับอายสักเพียงไรความมืดยังช่วยคุมร่างให้ทั้งที่มันขาวสะอาดเป็นยองใยเสียเหลือเกิน บู๊เสียงเจ้าตีสะท้านขึ้นมาแล้วก็ไม่พูดว่าอะไรอีกเกี่ยวกับเครื่องคุมกายของหญิงสาว ไปหนีไปอย่าเป็นห่วงอัวเดี๋ยวล่อกับแม่งเองตีพูดเด็ดขาดตามไปสิเว้ยมีอย่างเราว่ามันหนีไปเห็นเห็นเสียงเสือครุฑตะโกนสั่งสมุนคนที่ติดตามร่องรอยการหนีของมาลัยวันมุดโสบโสบเข้าไปเพราะที่ตรงนั้นรกทึบอย่างขนาดที่คนแหวกไปเกือบไม่ได้แล้วป่าก็แตกอีกวาระหนึ่งเมื่อลูกซองในมือเจ้าตีระเบิดขึ้น นัดเดียวและกระสุนก็พลั่งพลูเข้าทรวงอกคนเคราะห์ร้ายที่ยกมาปล้นแต่กลับมาตายเพราะเรื่องอื่นทุกคนสะดุ้งเฮือกเหมือนนัดกันไว้ต้องไม่ใช่เสียงปืนที่เกิดจากน้ำมือพวกเดียวกันและก็ต้องไม่ใช่เกิดจากผู้หญิงคนนั้นแต่เกิดจากใครคนหนึ่งหรืออาจมากกว่าหนึ่ง เจ้าคนที่ตามมาอีกสามคนเห็นแน่ว่าเจ้าเพื่อนที่ออกหน้าหมอบนิ่งไม่กระดิกพร้อมเสียงปืนไม่มีใครเอาอะไรติดมือมาเลยจึงต้องชะงักและพอชะงัก กระสุนจากลำกล้องอีกลำกล้องหนึ่งของเจ้าตีก็ล้มคนหนังบางลงอย่างไม่มีเสียงร้องเลยแม้แต่แอะเดียวรบพุ่งไปข้างหน้าเสียงเจ้าตีร้องบอกพอได้ยินหาทางออกดงกลับบ้านเอาเองรบเราต้องแยกทางกันเดี๋ยวอัวลอยมันตามผิดทาง ทั้งสามคนแยกทางกัน เราต้องไปอย่างเงียบๆเขาบอกหล่อนขณะแหวกกิ่งไม้อันหนาทึบไปอย่างระมัดระวังและเดี๋ยวเดียวก็ได้ยินเสียงปืนเจ้าตีดังไกลออกไปเสียงเอะอะผู้คนจางหายรบแหวกข้างหน้าหญิงสาวตามหลังไม่มีใครพูดว่าอะไรกันเลยจนคำเดียว และบัดนี้ถ้าวกกลับไปทางเก่าที่จะออกสู่ทุ่งคือทางอันตรายมันจะต้องเต็มไปด้วยพวกเสือครุฑการเดินเปะปะไปอาจเจอเอากับพวกที่อยากกินเลือดกินเนื้อกันก็ได้หรือพวกอื่นที่กำลังกลับมาก็ได้ทางใหม่เป็นทางที่มองไม่เห็นอะไรนอกจากจะเหลียวไปทางไหนก็เต็มไปด้วยต้นไม้และความมืด ถ้าไปไม่ไหวทิ้งฉันได้นะมาลัยวันแข็งใจบอกถ้าผมจะทิ้งคุณก็เมื่อผมไม่มีลมหายใจเวลานี้อย่าพูดอะไรดีกว่ายังมีคนหลายกลุ่มที่จะเดินทางมาทางไหนก็ได้ถ้าจำทางได้ไหมผมจำได้แต่ทีแรกแต่เดี๋ยวนี้เราไม่รู้ว่าเราเดินทางไหนกันเพราะมันไม่มีทางเดินและเรายังเปิดไฟฟ้าเดินทางไม่ได้ด้วยทำไมคุณอยู่ห่างผมไป ลบ ลบเสียงมาลัยวันสั่นผิดปกติทำไมล่ะครับ ฉันไม่ได้นุ่งอะไรเลยไอ้ครุฑเอาไปหมด คุณคุณหมายถึงเปล่ามันยังไม่ได้ทำอะไรฉันพอดีไอ้สินทุเข้ามาขัดคอเสียก่อนแต่ถ้าไม่มีเธอฉันก็ไม่แน่ว่าจะรอดไหม อย่าไปนึกให้มันป่วยการประเดี๋ยวก่อนคือว่าเวลานี้เราจะมัวถือนั่นถือนี่ไม่ได้ฉันก็ยังไม่ได้ว่าอะไรเธอเลยคุณกำลังต้องการสิ่งปกปิดร่างกายและเรายังไม่จำเป็นจะถึงนุ่งใบไม้นะครับฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อยผมมีผ้าขาวม้าคาดพุงมาผืนหนึ่งไม่ใหม่นะกลางเก่ากลางใหม่เธออย่าเข้ามาใกล้ฉันนักสิโธ่คุณจะมาถืออะไรเวลานี้สำคัญกว่านี้ยังมีอีกมากนักก็จริงของเธอหญิงสาวยอมรับความอายทำให้เลือดวัยสาวแล่นซ่านไปหมดเขาขยับเข้าไปใกล้แต่ก็มองไม่เห็นถนัดตาทั้งเขาก็ไม่กล้ามองอย่างจังๆในเมื่อรู้อยู่แล้วว่าอีกคนหนึ่งเปลือยและเป็นสาวบริสุทธิ์ที่เห็นคือความขาวโพลนเท่านั้น มันเป็นผ้าขาวม้าที่สะอาดผมเช็ดหน้าผมได้ถ้าคุณจะเอาเป็นผ้านุ่งมันก็ไม่สั้นกว่ากระโปรงมินิสเกิร์ตอะไรของคุณกลับจะยาวกว่าด้วยซ้ำเพราะผ้าขาวม้าพวกผมใช้ผืนกว้างเธอใช้ฉันนุ่งเหรอแล้วเสื้อล่ะก็เอาเสื้อผมสิคุณโธ่ลบเธอช่างดีต่อฉันเหลือเกิน <laughs> เขาหัวเราะในคอที่เต็มไปด้วยความรู้สึกนี่ถ้าไม่มีหอมจันทร์เสียคนหนึ่งเขาจะฝากรักกับผู้หญิงสาวชาวกรุงผู้สูงศักดิ์คนนี้แล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้น มันก็เป็นเรื่องของความคิดที่วิ่งวนสับสนเอาเรื่องไม่ได้เขาส่งผ้าขาวม้าที่เคียนเอวให้เธอมาลัยวันรับไปนุ่งแบบพันรอบตัวดูเหมือนลบพูดว่าเห็นหญิงสาวนุ่งผ้าซึ่งทำให้เธอสะท้านหนาวสั่นขึ้นมา คุณจะนุ่งแบบผ้าถุงพันรอบเอวไม่ได้นะเอะอะอะไรวิ่งไม่ได้ถนัดจะเกิดยุ่งยากนุ่งมีชายพกแล้วเวลาเอะอะอะไรก็รวบมันตวัดเข้าซอกขาเอาชายเหน็บเหมือนพวกผู้หญิงเขาเหน็บชายกระเบนนะครับเข้าใจค่ะนี่เสื้อตลกและทุเรศสิ้นดีทีเดียวเธอสังเวชตัวเองเป็นที่สุด ไม่ใช่เรื่องตลกเลยคุณนึกถึงภาพในเพิงนั้นบ้างหรือเปล่าคนอย่างคุณเมื่อผ่านเหตุการณ์อย่างนั้นมาแล้วจะทำยังไงอย่างมากสุดก็คือหาทางฆ่าตัวตาย เขาพยายามให้เธอนึกถึงเคราะห์กรรมที่ร้ายกว่าฉันว่าลบอย่าชวนพูดถึงเรื่องนั้นดีกว่าเวลานี้เธอเป็นเหมือนเจ้าของชีวิตของฉันถ้าเป็นอย่างเธอคิดหรือพูดมันก็เท่านั้นเองใครจะอยู่มองหน้ามนุษย์ได้ไม่ว่าจะมีเหตุผลอะไรชีวิตฉันอยู่ในกำมือเธอเธออุ้มชูฉันไว้หญิงสาวขยับเข้าใกล้เสียงที่พูดแม้จะเบาแต่ก็จริงจัง สักวันหนึ่งฉันจะพูดจะเป็นคนพูดกับเธอเองว่าฉันอยากตอบแทนเธอด้วยอะไรมันอาจเกิดเหมือนนิยายที่ฉันคิดแต่ก็ไม่เหมือนกับร้ายกาจและตื่นเต้นอย่างไม่น่าเชื่อยิ่งไปกว่าที่นึกคิดเสียอีก เขาไม่เข้าใจหรือเกือบจะไม่เข้าใจอีกทั้งสิ่งแวดล้อมก็ไม่ช่วยให้เขามีโอกาสจะคิดอย่างไรกับถ้อยคำของเธอซึ่งเสมือนเธอกำลังเปิดเผยความลึกลับอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่มีใครรู้อะไรมันจะเกิดขึ้นไม่ว่าดีหรือร้ายเพียงไหนเขาก็พูดเรื่อยเปื่อยออกไปแล้วทั้งสองก็ต้องสะดุ้งแต่ไม่ใช่จากเสียงปืนที่ดังไกลออกไปกลับเป็นเสียงฟ้าคำรนคำรามจนแผ่นดินสะเทือนด้วยเสียงคำรนนั่นฟ้าหรืออะไรฟ้าฝนจะตกหรือจ๊ะถ้าเราเป็นฝ่ายหนีแล้วถ้าคุณไม่เป็นผู้หญิงลำพังผมกับเพื่อนเป็นฝ่ายหนีไอ้พวกนั้นผมก็ว่าถ้าฝนตกฝนก็ช่วยเราได้มากทำไมเราจะมีทางฆ่ามันได้อีกนับไม่ถ้วนเลยทีเดียว หญิงสาวถอนใจใหญ่พร้อมนึกถึงชะตากรรมตัวเองเมื่อสักครู่นี้มองเห็นแต่ความมืดมองเห็นแต่ทางไปสู่ความป่นปี้ยับเยินและท้ายที่สุดก็แตกดับถ้าทุกอย่างเป็นไปอย่างที่พวกนั้นต้องการให้เป็นไปเธอไม่มีทางจะเป็นผู้เป็นคนอีกต่อไปได้ชายคนนี้ก้าวเข้ามาในชีวิตเธอพร้อมฉุดเธอออกจากความหมดหวังอย่างสิ้นเชิงเหมือนปาฏิหาริย์ยิ่งกว่าตื่นจากฝันร้ายฉันไม่เคยคิดว่าจะพลอยเห็นดีไปกับเรื่องการฆ่าแกเลยแต่เดี๋ยวนี้กลับเห็นว่านอกจากหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วยังจำเป็นด้วย ถ้ามันยังมีชีวิตอยู่คนพวกนี้ต้องฆ่าคนฆ่าคนเรื่อยไปไม่ว่าจะเพื่อทองหนักเป็นตันๆหรือทองเท่าหนวดกุ้งไม่เลือกผู้หญิงว่าเป็นคนอย่างไรมาจากไหนลูกเต้าเหล่าใครทั้งสิ้นมันผลาญยับฉันเสียใจที่ไม่มีทางเลือกเพราะเกิดมาเป็นผู้หญิงเวลานี้ก็ถ่วงเธอทำงานใหญ่ไม่ได้เต็มที่ผมก็ไม่มีทางเลือกเหมือนกันนอกจากเราต้องหาทางออกจากดงนี้ให้ได้ก่อนแล้วกลับบ้านแต่ ทั้งสองต่างไม่เห็นสีหน้าและแววตากันว่ามันช่างเต็มไปด้วยความหมดหวังเสียนี่กระไรรบอัยรารู้สึกว่าตัวเองตกอยู่ท่ามกลางความมืดแปดด้านดงกว้างภูมิประเทศรอบตัวเหมือนกันหมด เหลียวไปทางไหนก็มีแต่ต้นไม้ใหญ่น้อยเถาวัลย์ระเกะระกะทั่วไปเขากับหญิงสาวแหวกมาทางที่ยังเป็นรอยใหม่ๆซึ่งถ้าจะย้อนกลับไปอีกก็ต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการกำหนดจดจำทางเดิมซึ่งไม่แน่ว่าถ้าย้อนกลับไปทางนั้นจะเจออะไรเข้า เบื้องบนท้องฟ้ามีสายฟ้าแลบสว่างแต่มันทะลุผ่านใบไม้เบื้องบนเข้ามาน้อยจึงมีประกายสลัวสลัวสว่างวับแวมเป็นบางครั้งบางคราวอากาศในดงอบอ้าวขึ้นมาแทนที่ความหนาวเย็นเมื่อสักครู่นี้เสียงฟ้าคะนองจนแผ่นดินสะเทือนอีก สามสี่ ครั้งติดติดกันแล้วก็ลั่นคำรนคำรามห่างไกลออกไป หญิงสาวขยับตัวเข้าใกล้เขาจนเกือบชิดเธอจับมือเขาไว้อย่างระงับสติไม่ได้ความกล้าไม่มีเหลืออยู่เลยแม้จะพยายามบังคับตัวเองสักเพียงไรก็ตามฉันบอกไม่ถูกว่าฉันกลัวกลัวมากเพียงไร มือของเขาจับมือของเธอไว้ เราต้องพยายามระงับใจไว้ให้ดีเขาเตือนฉันพยายามแล้วแต่อะไรต่อมีอะไรที่เกิดขึ้นมันทำลายขวัญฉันจนไม่เหลืออะไรจนนิดเดียวรบเธออย่าทอดทิ้งฉันนะฉันเชื่อเหลือเกินวินาทีใดวินาทีหนึ่งหัวใจฉันอาจหยุดเต้นเอาเฉยๆก็ได้ผมไม่ทอดทิ้งคุณแน่อย่าวิตกข้อนี้เว้นแต่ว่าชีวิตจะทิ้งร่างผมไปเสียก่อน เธอทำเสียงในคอเหมือนหัวเราะเยาะตัวเอง เมื่อตะกี้ฉันพูดว่าเธอจะทิ้งฉันก็ได้ฉันไม่รู้ว่าอะไรมันเสี้ยมสอนให้พูดออกไปอย่างนั้นแต่ท้ายที่สุดกลับอ้อนวอนขอให้อย่าทิ้งฉันไปใครจะหนีความปั่นป่วนวุ่นวายใจไปได้เมื่อตกในสภาพอย่างนี้ผมไม่ใช่คนเก่งอะไรมาทำงานนี้บางทีก็ปอดลอยบางทีก็มุทะลุอย่างบ้าเลือดนั่นปะไรฝนตกแล้วเรื่องคนเราไม่ต้องกลัวแล้วเพราะกว่ามันจะทำอะไรเราได้ก็ต้องเถือกันอีกเหนื่อยสุดตัวเราเป็นเวลากลางคืนด้วยเราหนีมันลำบากมันก็ตามหาเราลำบากเหมือนกัน ฝนตกลงมาอย่างหนักและรวดเร็วความอบอ้าวเปลี่ยนแปลงอีกประเดี๋ยวเดียวเมล็ดฝนก็ร่วงหล่นลงมาหนาเมล็ดขึ้นตามลำดับอะไรมันไม่ร้ายเท่าเสียงฝนเสียงฟ้ามันจะกลบเสียงเอะอะโวยวายเมื่อคนสองพวกประจันหน้ากันขึ้นคุณช่วยพยายามฟังด้วยได้ยินเสียงปืนจากที่ไหนบ้างหรือเปล่า แล้วก็มีเสียงปืนดังจากทิศต่างๆสลับกันไปหลายนัดแต่ความก้องเพราะอากาศอันทึบหนักเสียงสะท้อนเพราะต้นไม้และเสียงฝนฟ้าทำให้จับทิศทางที่มาของเสียงปืนไม่ถนัด รบอัยรายอมรับกับตัวเองว่าเขาตกที่นั่งลำบากที่สุดอึดอัดที่สุดยิ่งกว่าความยุ่งยากลำบากทั้งหลายที่เคยได้รับมาแล้ว เขาพยายามจะพาหญิงสาวให้หลุดพ้นไปเสียจากที่อันรกทึบเพื่อเธอจะได้เคลื่อนไหวไปมาอย่างสะดวกร่างของคนทั้งสองเปียกปอนอากาศหนาวเย็นเริ่มเล่นงานหญิงสาวซ้ำอีกเธอไม่เหมือนกับเขาซึ่งแม้จะหนาวจนคางสั่นก็ยังทนทานอยู่ได้ซ้ำยังมีเหล้าแรงฉุนอยู่ในย่ามเธอจะมีอะไรนอกจากชุดเครื่องแต่งกายที่ทันสมัยและแปลกประหลาดสมัยที่สุดคือผ้าขาวม้าและเสื้อเชิ้ตของเขาซึ่งบัดนี้เปียกโชกชุ่มจนหมดสิ้นแล้ว รบอัยรานึกถึงพวกพ้องว่าป่านชะนี้คนพวกนั้นจะทำอย่างไรกันมีใครทำอะไรบ้างเจ้าเพื่อนตายของเขาจะช่วยตัวเองได้แค่ไหนไม่มีอะไรทำให้เขาหนักใจในความโง่เง่าเต่าตุนของตีตรงกันข้ามมันฉลาดและเมื่อถึงคราวเอาจริงเอาจังดูเหมือนไม่ต้องแนะนำเลยก็ได้ว่ามันควรทำอย่างไรแล้วพวกที่ดักเล่นงานโจรที่ทยอยตามหลังมาทางด้านนั้นลบเชื่อว่าเมื่องานสังหารคนว่างมือลงไม่มีทางที่ใครแม้แต่คนเดียวจะลืมเขาความเป็นห่วงเป็นใยของคนเหล่านั้นคงทำให้บุกตามมาและเจ้าตีคงหลบออกไปเจอพวกแต่ถ้าไม่เจอมันก็ต้องพยายามหาทางเจอกันจนได้เมื่อคนทั้งหมดได้พบกันทุกคนต้องร่วมหัวกันค้นหาเขากลับมารายวันให้จงได้ เมื่อตีพาจากลบอัยราด้วยความสุดแสนเป็นห่วงเขาปลอบใจตัวเองว่าลบต้องหาทางพยายามพาหม่อมหลวงคนนั้นออกจากดงให้จงได้และมันเป็นเรื่องที่ลบจำต้องทำเสียด้วยแต่ตีลืมเสียถนัดว่าขณะนั้นเป็นเวลากลางคืนและเพื่อนเกอของเขาไม่คุ้นดงบริเวณนี้เหมือนเขาและเหมือนบางคนที่ใช้ชีวิตคล่องทั้งดงและท้องทุ่ง และเขาไม่ได้คิดถึงด้วยว่าดินฟ้าอากาศจะวิปริตทำให้เกิดความสับสนกับคนเดินป่าความจริงมันก็ไม่ได้เข้ามาลึกเท่าไหร่นักสำหรับคนคุ้นทางแต่มันก็ลึกเอาการอยู่สำหรับการเดินดงแบบงุ่มงามรบกับหม่อมหลวงคนสวยนั้นอาจงุ่มงามเปะปะไปไปมามาแล้วย้อนกลับสู่ทางเก่า รบคงไม่โง่นักหรอกนะตีบอกตัวเองทั้งปืนทั้งดาบมีในเมื่อเขามีเขาคงฟันป่าเป็นเครื่องหมายไว้การย้อนกลับมาที่เก่าได้หรอวะแล้วเขาคงจำทิศทางได้แม่นยำด้วยว่าค่ายพักอันเป็นที่ฝังศพของโจรอยู่ที่ไหนเมื่อหม่อมหลวงสาวสวยคนนั้นพุ่งพรวดออกมารบก็ไม่ได้ตาแหกจนเกินไปด้วยความตกอกตกใจอะไรเขาเป็นคนช่วยซัดไอ้คนตามหลังเธอมาหงายพึ่งไปยังไม่ทันคิดถึงพระถึงเจ้าแล้วก็ตามหญิงสาวไปแกอีเพียงแค่นั้นจะทำให้เขาลืมทิศทางเที่ยวหรือมันก็ผิดไปละก็อีตอนตะลุมบอลกันอย่างนัวเนียนั่นยังไงเสร็จแล้วยังเดินออกดงได้เหมือนเดินเล่นในป่าไผ่แต่ไอ้ฝนเวรนี่เสือกตกลงมาเสียได้ไอ้นี่มันยุ่ง ถึงอย่างไรตีก็ตัดความวุ่นวายใจเกี่ยวกับรบอัยราเสียได้ผู้หญิงหรือก็สวยเหล้าหรือก็มีเสบียงในย่ามก็มีปืนก็มีแถมดาบก็ยังมีมีของเหล่านี้ในมือกลัวอะไรกระดงขุนแผนยังชอบชมดงกับนางพิมพ์นี่หว่า แล้วก็ ดังได้ยินเล่าลือกันมานักหนาแต่เขายังไม่เกิดเสียด้วยซ้ำนั่นก็คือวัดร้างในดงนั่นคือวัดในดงตะเคียนดงของต้นไม้ที่มีนามกรน่ากลัวเพราะเมื่อมีตะเคียนต้นตะเคียนที่ขลังย่อมมีนางตะเคียนซึ่งเล่ากันว่าสวยเหลือเกินและบางรายก็ว่าดุอย่างร้ายกาจหรือเฮี้ยนร้ายกาจจะทำอะไรก็ทำนองนั้นแหละเรื่องของปีศาจนางตะเคียนเล่ากันหลายอย่างเหลือเกินวัดกลางดงหรือวัดในดงมีมาแต่สมัยไหนไม่มีใครทราบปู่ของรบเองยังเคยเล่าถึงเรื่องวัดนี้คนเก่าคนแก่ก็พูดถึงวัดนี้แต่เก่าก่อนบางกระสังเป็นเมืองหน้าด่านที่ต้องป้องกันภัยหรือปกป้องตัวเองจากศัตรูนั่นมันหลายร้อยปีวัดจะมีมาอย่างไรมีแต่คนเล่าถึงเจดีย์เก่าแก่โบสถ์ที่ปรักหักพังซึ่งไม่ใช่ถาวรวัตถุใดๆคงพังราบวินาศไปหมดแล้วแต่ทำไมคนพูดถึงเรื่องสมบัติคนโบราณหรือโบราณสมบัติของวัดที่ฝังจมดินทรายอยู่เขาว่ามีถึงสามเล่มเกวียนยังบรรทุกไม่หมดสถานที่ว่าอยู่ในดงเพียงพวกเราใครเจอเข้าซื้อนากันป่นละคราวนี้ แม้จะมีความคิดบ้าบอคอแตกอย่างไรแต่สิงห์ลำพองหนุ่มยังไม่ได้เตลิดไปไหนเมื่อแยกทางกับรบอัยราตีก็ย้อนกลับเข้าสู่เส้นทางบ่ายหน้าไปยังกลุ่มเสือครุฑกับพวกรวมทั้งเจ้าลูกชายกำนันซึ่งเป็นโจรเต็มตัวอีกครั้งหนึ่ง ตีมีความคิดอย่างเดียวกับพวกเขาหลายคนที่ไม่อยากเอาชีวิตเสือครุฑกับเจ้าสินธุแต่สำหรับสมุนนั้นเขาไม่เลือกคนสักแต่ว่าเป็นบริวารของเสือครุฑและเจ้าสินธุแล้วซัดไม่เลือกหน้าอันหนึ่งสำหรับเสือครุฑถือว่าการที่อยู่ดีๆแม่สาวน้อยของมันพลุบหายเข้าไปในสุมทุมพุ่มไม้ทั้งที่ตัวร่อนจอนเป็นเรื่องยิ่งกว่าปาฏิหาริย์มันไม่ได้คิดสักนิดว่าจะขยักแม่สาวคนนั้นไว้แค่คอโดยไม่กระเดือกให้เรียบร้อยลงไป ยิ่งได้เห็นโฉมยงไม่มีเสื้อผ้าพันกายด้วยแล้วแทบจะเรียกได้ว่าจะตายเสียชาตินี้เพราะผู้หญิงคนนี้ก็ยอม มันเห็นอยู่หลัดๆหมูในอวยหรือว่าวางไว้ในจานเรียบร้อยแล้วเมื่อไอ้สินธุเข้ามาขัดคอมันก็คิดจะประโลมใจไอ้เด็กหนุ่มไว้ทีก่อนเผื่อว่ามันเอะอะโครมครามลงไปเพราะความบ้าเสน่หาหวงหึงมันจะเสียท่าอับอายลูกน้องไม่เข้าทีเว้นเสียแต่ว่า เรื่องมันเลยไปแล้วก็อ้างเอาว่าผู้หญิงเขายอมให้ไอ้ที่ว่าใครแย่งใครจะว่ากันไม่ได้มันสำคัญที่คนกลางเสือครุฑก็จะได้รอดพ้นไปจากข้อครหาของบริวารอย่างหน้าด้านๆเสียทีก่อนแต่ก่อนที่มันจะได้เกยร่างขาวๆหอมๆเป็นบ้าคนนั้นอยู่ดีๆเกิดพลุบหายไปดื้อๆหายไม่หายเปล่าพอคนออกตามก็สวาปามลูกซองเขาเต็มอกระยะแค่นั้นปืนอะไรจะมาดีกว่าลูกซองตูมเดียวมีแต่หงายผึ่งปะเหมาะก็กระเด็นเอาเสียด้วยซ้ำไปหมายความว่านั่นเป็นการกระทำของศัตรูก็ไม่มีปัญหาอะไรว่าความเคลื่อนไหวของมันทั้งหมดไม่ได้รอดพ้นสายตาศัตรูไปได้มันไม่รู้เท่านั้นว่าศัตรูคือใครมันเข้าแบบรอบจิกแล้วหลบฉากไปคราวนี้จิกเอาเหยื่อแสนโอชาไปเสียด้วยพอตามเขาไปก็โดนดีพวกมันแตกฮือเหมือนผึ้งแตกรังต่างกระโจนหนีด้วยสัญชาตญาณคือหนีให้พ้นแสงไฟซึ่งส่องกระจายไปต้องกายมันเขาจะกลายเป็นเป้าปืนศัตรูเสียเปล่าๆแต่ศัตรูหลบฉากไปแล้วพร้อมกับเหยื่อ